สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงการคำนวณค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ เราจะอยู่กันที่ระบบบัญชีและสินทรัพย์ เราจะมาที่เมนูสินทรัพย์นะครับ เลือกไปที่คำนวณค่าเสื่อม เลือกเดือนเป็นเดือนมกรานะครับ จากนั้นทำการร้องขอ แจ้งเตือนจากระบบส่งคำสั่งประมวลคำนวณค่าเสื่อม กดออก จากนั้นเราไปกันที่รายงานค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคา เลือกเดือนนะครับ เป็นเดือนมกรา เลือกประเภทไฟล์เป็น PDF จากนั้นทำการร้องขอ กด Yes ร้องขอรายงานสำเร็จ ได้รับรายงานค่าเสื่อมราคาและค่าสึกหรอ จากนั้นกดออกได้เลยครับ ก็จะได้ประเภทไฟล์ PDF เราจะเข้าไปดูเพื่อดาวน์โหลดก็ได้เลยนะครับ จากนั้นมาที่บันทึกรายการรายวัน ก็จะขึ้นบันทึกค่าเสื่อมบัญชีเดือนมกรานะครับ คลิกเข้าไปดู อยู่ที่ 849.32 ของค่าเสื่อมราคาคอมพิวเตอร์นะครับ ในเดือนมกรา ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้